คู่สามีภรรยาที่ทำงานในโรงงานเคมีให้กำเนิดลูกชาย และในตัวของเด็กชายคนนี้มีความเป็นพิษที่รุนแรงมาก เมื่อใดก็ตามที่วันที่มีพายุมาความเป็นพิษของเด็กชายจะแข็งแกร่งขึ้น ตราบใดที่มีคนสัมผัสมันเขาก็จะตาย ชีวิตของเด็กชายถูกลิขิตให้เป็นเรื่องน่าเศร้า ในคืนที่ฝนตกลมแรงครอบครัวเล็กๆได้รับสมาชิกใหม่ เมื่อทั้งคู่ไม่ได้ลิ้มรสผลไม้แห่งความสุขโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น หลังจากที่ภรรยาคลอดลูกได้จูบแก้มลูก และเธอก็เสียชีวิตทันที แพทย์ไม่สามารถหาสาเหตุการตาย พ่อนำเด็กกลับบ้านฟูมฟากเพียงลำพัง หลังจากให้นมลูกหนึ่งครั้ง พ่อก็เลียขวดนมลูก เขาก็ตายอย่างประหลาดเช่นเดียวกับภรรยาเสียชีวิตโดยมีเลือดออกทั้งตา และจมูก หลังจากแพทย์ตรวจร่างกาย พ่อก็พบว่าเขาได้รับพิษเช่นเดียวกับภรรยาของเขา พยาบาลคนสวยลำน้ำเห็นเด็กชายสงสารก็พากลับบ้านไปเลี้ยงดู พ่อของลำน้ำเป็นนายกเทศมนตรี วันนี้เขาต้องไปทำงาน เขาบอกให้ลำน้ำเลี้ยงลูกนกให้เขา ลำน้ำรินนมที่เหลือองค์เด็กชายเป็นอาหารนกแล้วป้อนให้นก รอหลังจากที่นายกเทศมนตรีไปตรวจสอบแหล่งน้ำในหมู่บ้าน แล้วกลับมาที่บ้านพบว่าลูกนกตายทั้งหมด เขานำนกกรงหัวจุกมาถามลำน้ำ เกิดอะไรขึ้น ลำน้ำบอกว่าเขาเลี้ยงข้าวฟ่างนกกับนม นายกเทศมนตรีสงสัยเหตุลูกนกตาย เมื่อคืนก่อนลำน้ำนอนไม่หลับ เธอตื่นขึ้นมา และเปิดไฟมองไปที่ขวดนมของเด็กชาย และคิด ลำน้ำหยิบขวดนมนึกถึงภาพการเสียชีวิตของพ่อแม่ของเด็กชาย จากนั้นเปิดขวด และเตรียมจะจิบ จากนั้นแมวที่เธอเลี้ยงก็วิ่งเข้ามาทำให้เธอตกใจหล่นขวดนมหล่นลงพื้นละลาย หลังจากที่แมวเลียนมจากพื้นแล้วก็เริ่มอาเจียน และตาย ลำน้ำสะดุ้งเมื่อเห็นฉากนี้ เสียงฟ้าร้องดังก้องพร้อมกับเสียงร้องไห้ของเด็กชาย ร่างกายของเขาค่อยๆเติบโตขึ้นทำให้เสื้อผ้าของเขาขาดออกจากกัน เห็นฉากแปลกๆ แบบนี้ลำน้ำก็อดกรีดไม่ได้ พ่อแม่ของลำน้ำเมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องของลูกสาว จึงรีบออกไปถามว่าลูกสาวเป็นอะไร พวกเขาไปที่ห้องของลำน้ำและเห็นเด็กชายโตเป็นผู้ใหญ่สามารถห้อยตัวออกจากเปลได้ จึงพูดว่า คุณตาครับ กอด พอถึงวันรุ่งขึ้นเด็กก็ถูกกักบริเวณ หมอฉีดน้ำลายของเด็กชายใส่หนูขาว หลังจากนั้นไม่นานหนูทั้งหมดก็ตาย เด็กชายเพิ่งเกิดได้ไม่นาน แต่พัฒนาการของเขาเทียบเท่ากับทารกอายุ3 ขวบปกติ และหลังจากตรวจวัดร่างกายเด็กชาย ไม่เพียงแต่พบว่าเด็กชายมีโรคยักษ์ แต่ยังมีพิษในน้ำลายของเขาด้วย นายกเทศมนตรีเห็นเด็กชายถูกทิ้งไว้ในกล่องแก้ว ไม่สามารถกอดได้จึงปวดใจ และพูดว่า กรุณาช่วยชีวิตเด็ก หลังจากนั้นหมอก็ให้เปลี่ยนแปลงของเลือด7 ครั้ง แต่ก็ยังไม่ได้ผล หลังจากนั้นลำน้ำตั้งชื่อลูกคือตำตำ เย็นวันหนึ่งลำน้ำและแฟนกำลังดูงานเทศกาลดนตรีเกิดพายุฝนฟ้าคะนองกระทันหัน นึกถึงภาพก่อนหน้านี้ลำน้ำไม่แน่ใจ ตำตำจึงเทฝนออกไปรับรถขณะเดียวกันตำตำในโรงพยาบาลถูกฟ้าร้องทำให้ตกใจจึงซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้าแต่สิ่งที่แปลกกว่านั้นคือภายใต้ฟ้าร้องตำตำเติบโตขึ้นอีกครั้งมันเริ่มทุบสิ่งต่างๆอย่างดุเดือดหลังจากที่ทำทุบสิ่งต่างๆตำตำก็เป็นลม ผ่านไปอีกวัน ผู้เชี่ยวชาญค้นพบในน้ำตาของตำตำว่ามีพิษเช่นกันครอบครัวของนายกเทศมนตรีทั้งสองไปโรงพยาบาล เพื่อเยี่ยมตำตำ ตำตำอยากจับมือนายกเทศมนตรีแต่ติดต่อผ่านกระจกได้เท่านั้นตำตำจากไปที่เต็มไปด้วยความแค้นผมรู้ว่าทุกคนกลัวผมนายกเทศมนตรีมองตำตำแบบนี้ดังนั้นจึงเจ็บปวดมาก เขาหัวเราะและพูดว่า ใครบอกว่าตากลัวตอนนี้ตาเข้ามาเยี่ยมลูกทุกคนป้องกันแต่นายกเทศมนตรีก็ยังยืนกรานที่จะไปที่ห้องแยกตัวเดี่ยวคนเดียวตำตำมา ตาอด ตำตำค่อยๆเดินเข้ามาหาและจับมือของเขามือเล็กๆจับเขาอย่างระมัดระวัง เผยให้เห็นรอยยิ้มที่ไร้เดียงสาของเด็กตอนนี้ยายก็เข้ามาด้วยโดยนำกระเป๋าเป้และอุปกรณ์การเรียนมาพร้อมกับบอกว่าตารู้ว่าลูกอยู่ในวัยเรียนซื้อหนังสือให้ลูกลูกต้องตั้งใจเรียนนะคุณตาที่อยู่ข้างๆยังให้สัญญาว่าตำตำมั่นใจได้เลยว่าตาจะหาหมอที่ดีที่สุดในโลกมารักษาลูกให้ได้ตำตำที่น่าสงสารอดไม่ได้ก็จะหลั่งน้ำตา เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วเป็นเวลาต้อนรับปีใหม่วันนี้ลำน้ำและแฟนกำลังจะออกไปข้างนอกแต่ตำตำอยากให้ลำน้ำพาออกไปนั่นเป็นไปไม่ได้แต่ลำน้ำก็อ่อนใจและพาตำตำไปข้างนอกแม่ของลำน้ำเพียงคนเดียวจัดโต๊ะเล็กให้ตำตำกินข้างๆนายกเทศมนตรีเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับความรักเขาเฝ้าดูตำตำกินข้าวคนเดียวเขาอยากเรียกตำตำไปกินข้าวกับครอบครัวของเขาลำน้ำพูดว่า พ่อรู้สถานการณ์ของตำตำแล้วว่าเป็นไปไม่ได้เวลาแบบนี้ใช้กับอารมณ์ไม่ได้ลำน้ำลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปข้างตำตำและปลอบเบาๆนายกเทศมนตรียังนั่งตรงข้ามกับตำตำคุณยายที่เห็นฉากนี้ก็อดไม่ได้ที่จะหลั่งน้ำตาหลังจากนั้นน้องน้ำและแฟนก็พาน้องทำกลับมาระหว่างทางมีเด็กๆกลุ่มหนึ่งเล่นดอกไม้ไฟพวกเขาโยนประทัดใส่เท้าของครอบครัวของลำน้ำอย่างสนุกสนานลำน้ำพูดประโยคหนึ่งว่าพวกเขาเป็นเด็กเอาแต่ใจ ตำตำถามเด็กเอาแต่ใจคืออะไร ลำน้ำตอบว่านั้นเป็นเด็กเอาแต่ใจ ตำตำสงสัยแต่มันดูเหมือนจะสนุกกันมากเรื่องนี้แค่นั้นลำน้ำไม่อยากเอาไว้ในใจแต่ตั้งแต่นั้นมาตำตำเริ่มไม่ฟังการบรรยายอย่างจริงจังเขาชอบทำหน้าหลายๆแบบให้คนตกใจลำน้ำให้คำแนะนำแต่ไม่ได้ผล ตำตำก็ใช้หน้าตาที่น่ากลัวดูลำน้ำลำน้ำกลัวทนไม่ไหวจึงตบเด็กชายดูเหมือนว่าการตบครั้งนี้จะปลุกตำตำเขาบอกกับลำน้ำ ผมรู้ผิดแล้วอนาคตผมจะเป็นเด็กดีลำน้ำบอกแต่ลูกเป็นเด็กเอาแต่ใจแล้วตำตำพูดว่าแต่เด็กเลวเหล่านั้นดูมีความสุขจริงๆลำน้ำผิดหวังออกจากห้องคุ้มครองวันหนึ่งแฟนของลำน้ำบรรยายให้ตำตำเมื่อเขาออกไป ตำตำก็บ้วนน้ำลายลงในขวดน้ำของเขา รอเขากลับมาตำตำเสียใจอยากหยุดไม่ให้เขาดื่มน้ำในขวดก็เลยผลักเขาลำน้ำเข้ามาดูทันเวลา แฟนของลำน้ำโกรธมากบ่นกับลำน้ำแล้วก็จากไป ลำน้ำยังผิดหวังกับตำตำมาก ไม่ว่าตำตำจะเรียกยังไงเธอก็ไม่หันกลับมาตำตำเล่าต่อว่า อยากกินผลไม้หลังจากที่ลำน้ำออกไปซื้อผลไม้มาให้ตำตำแต่กลับเป็นลมล้มลงบนถนนตำตำรู้ว่าลำน้ำเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลก็ปีนกำแพง เพื่อเก็บดอกไม้ และมอบให้ลำน้ำแต่แฟนของลำน้ำโยนออกไปนอกหน้าต่างตำตำโกรธมาก วิ่งออกไปซ่อนตัวอยู่ในห้อง ไม่ให้พวกเขาเข้ามา หลังจากนั้นครอบครัวของนายกเทศมนตรีก็ไม่มั่นใจ จึงเก็บไว้ข้างนอก คืนนี้ฟ้าร้องระเบิดอีกครั้งตำตำดิ้นไม่หยุดบนพื้น หลังจากได้ยินเสียงข้างใน พวกเขาพังประตูเข้าไป และพบว่าตำตำกลายเป็นผู้ใหญ่แล้ว หลังจากโตแล้ว ผิวของตำตำยังมีสารพิษทุกคนที่สัมผัสจะตายทันทีพืช และพืชก็เหี่ยวเฉาเช่นกัน ยิ่งตำตำตัวใหญ่ขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งรับรู้ถึงความผิดปกติของเขาได้มากขึ้น บุคลิกของเขาก็จะอารมณ์ร้อนมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกลายเป็นสัตว์ประหลาด เพื่อควบคุมปัจจัยที่ไม่ปลอดภัยนี้ ตำรวจจึงบังคับให้เขาขังในเรือนจำ แต่ตำตำในคุกออกสีได้ประตู และหลบหนีตำตำไปที่บ้านของลำน้ำ แม่ของลำน้ำเห็นตำตำเรียกให้อยู่ อย่าไปอีก แต่ตำตำบอกว่าเขาอยากพบแม่ของเขา และจากไป ปัจจุบันทางเมืองกำลังค้นหาตำตำ ขณะที่ตำตำหลบหนีไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ที่ห่างไกล มีครอบครัวหนึ่งที่เห็นว่า เขาน่าสงสารพวกเขาจึงยอมให้เขาอยู่ต่อ หลังจากนั้นเด็กหญิงที่อ่อนโยนก็พาตำตำไปที่ริมฝั่งแม่น้ำเพื่ออาบน้ำและบอกว่ามันสามารถล้างพิษที่อยู่บนตัวเขาได้ตำตำเชื่ออย่างนั้นจึงไปอาบน้ำที่ริมฝั่งแม่น้ำแต่น้ำในแม่น้ำเริ่มกระเพื่อมปลา และปลากุ้งตายหมด ในเวลานี้สภาพอากาศเป็นสีฟ้าเปลี่ยนเป็นสายฟ้าทันที ภายใต้สภาพอากาศเช่นนี้ตำตำกลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ไร้จิตใจ แต่ในช่วงเวลาที่สำคัญเขาฟื้นคืนสติ เมื่อเห็นตำตำกรีดร้องอย่างไม่หยุดหย่อนหญิงสาวก็เริ่มชอบเขา แต่หลังจากจะอุบตำตำสาวก็ได้รับพิษจนตาย ขณะเดียวกันตำรวจนำกำลังกองทัพใหญ่ไล่ตำตำในเวลานี้พิษในร่างกายของตำตำแข็งแกร่งขึ้น แม้แต่หญ้าที่เขาเหยียบก็เหี่ยวเฉา ในที่สุดตำตำก็กอดร่างของหญิงสาวขึ้นไปบนภูเขาที่สูงที่สุดใกล้ๆ เขากรีดร้อง โชคชะตาไม่ยุติธรรม ในที่สุดเขาก็ถูกฟ้าผ่า และถูกทุบเป็นควันด้วยความสิ้นหวัง เรื่องราวก็จบลง จูบพิษเป็นละครรักที่ออกอากาศในปี 2535 ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นคำเตือนว่า ผู้คนมักทำลายสิ่งแวดล้อม คิดใหม่ และรักษาสิ่งแวดล้อมอยู่เสมอ เรื่องราวนี้ทำให้ผู้ชม คิดถึงแม่ธรรมชาติมากขึ้น ภายใต้การทำลายล้างของมนุษย์มันจะเกิดขึ้นจริงในสักวัน หรือวิดีโอจบลง สวัสดีทุกคน เจอกันหน้านะคะ